วิธีการแก้จนในวันนี้นะครับอยากจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการพนันครับทำไมการพนันถึงนำไปสู่ความยากจนได้ อย่างเช่นว่าเราลองมาดูนะครับลอตเตอรี่อย่างเงี้ยนะครับเราจะพบว่าโอกาสถูกมันน้อยมากจริงๆนะครับอย่างเลขท้าย2ตัวเนี่ยมันคือ1ใน100แล้วก็ถ้าเป็นรางวัลที่5สมมติมีสัก100รางวัลเนี่ยก็เป็น100ในล้านนะครับรางวัลที่1ยิ่งเป็น1ในล้านนะครับตามจำนวนรางวัลแล้วก็หารได้เลยนะครับเราจะเห็นว่าโอกาสที่จะถูกเนี่ยมันน้อยมากๆทีนี้เราจะทำยังไงครับถ้าแบบเราอยากเล่นจริงๆนะครับเพราะเห็นคนอื่นเขาได้สื่อเนี่ยก็ประโคมข่าวนะสื่อชอบเวลาวันหวยออกสื่อจะชอบไปบอกว่า ตอนนี้มีคนถูกรางวัลที่1ที่นู่นที่นี่ชีวิตเขาเปลี่ยนชีวิตเขาดีอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วโอกาสมัน1ในล้านอย่างเงี้ยนะครับเราอะตัวเราอะเราจะเป็น1ในล้านเชียวเหรอถ้าเราไม่เป็นเราจะทำยังไงได้บ้างนะฮะวิธีการของผมก็คือว่าสมมุติว่าเราอยากจะซื้อหวยเนี่ยนะครับให้เราลองเขียนในกระดาษว่าเราอยากซื้อเลขอะไรแล้วเราก็หยอดในกระปุกนะครับทุกๆงวดที่เราซื้อไปเนี่ยนะครับเงินมันก็จะค่อยๆเยอะขึ้นในกระปุกสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราเขียนวันไหนที่เราเขียนแล้วรู้สึกว่าเราถูกขึ้นมานะครับรางวัลมัน 2,000 4,000 อะไรอย่างเงี้ยครับให้ดูเงินในกระปุกเลยนะครับว่าเงินในกระปุกเราเนี่ยอาจจะมากกว่าจำนวนที่เราถูกด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับสำหรับหวยนะครับยังมีการพนันประเภทอื่นๆอีกเยอะนะครับแต่การพนันทุกชนิดนะครับต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับละเว้นได้ให้ละเว้นนะครับเอาเวลาที่เราไปนั่งเล่นไพ่เป็นวันๆอย่างเงี้ยนะครับเอาเวลาไปสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้สร้างโอกาสต่างๆไม่มีค่าเสียโอกาสด้วยนะครับ การพนันอาจจะสร้างความร่ำรวยให้ชั่วคราวแต่จะสร้างความยากจนชั่วชีวิตครับ